การแข่งขันกอล์ฟเยาวชนรายการ SAT GPS Junior Tour 2025 Presented by GARMIN สนามสุดท้ายรายการ PAPPLE Series Hua Hin Junior Championships ชิงของรางวัลมูลค่ารวมกว่า 150,000 บาท แข่งขันกันที่สนามกอล์ฟ Palm Hills Golf Club and Residence จังหวัดเพชรบุรี พา 72 ระหว่างวันที่ 6-8 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยบริษัท GolfPerformanceSolutions จำกัด GPS ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย SAT กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สมาคมสนามกอล์ฟไทย อุดมพาณิชย์ ไทยเทนนิสไทยแลนด์ การ์มินไทยแลนด์ RBS About Card TDC Stand Excellent Golf สวนน้ำวานานาวา และอันดามันดาภูเก็ต โดยทุกรายการได้รับการบันทึกผลคะแนนโดย Junior Golf Scoreboard และสะสมคะแนน World Amateur Golf Ranking WAGR อีกด้วย โดยการแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 ดิวิชั่นดังนี้ รุ่น Varsity Division และ Junior Varsity Division ทั้งชายและหญิง โดยแบ่งอายุเป็น 15-18 ปี และ 12-14 ปี โดยแชมป์รุ่น Varsity ทุกสนามได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันรายการ SCG Callaway World Championship ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 14-16 กรกฎาคมปีนี้ ทั้งนี้ยังให้สิทธิ์นักกอล์ฟที่มีคะแนนสะสมสูงสุด 30 คน ได้เข้าร่วมกิจกรรม SAT GPS Junior Golf Camp ได้พัฒนาฝีมือกับโค้ชผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเพิ่มทักษะการเล่นกอล์ฟที่ดีขึ้น มาสู่ผลการแข่งขันรุ่น Varsity Division 15-18 ปีประเภทชาย กิติภพฉันแต่งทำสกอร์รวม 3 วัน 5 อันเดอร์พาร์คว้าแชมป์ไปครอง รุ่น Varsity 15-18 ปีประเภทหญิง แชมป์ตกเป็นของกันกวี ลินจงสุบงกฎที่จบไปด้วยสกอร์รวม 3 วัน 2 อันเดอร์พาร์รุ่น Varsity 12-14 ปีประเภทชาย แชมป์เป็นของชัยพิพัฒน์พุทธเจริญลาภสกอร์รวม 3 วัน 4 โอเวอร์พาร์รุ่น Varsity 12-14 ปีประเภทหญิง แชมป์เป็นของโบมินจุงจากเกาหลีใต้ สกอร์รวม 3 วัน 2 โอเวอร์พาร์ ด้าน Junior Varsity Division แชมป์รุ่น 15-18 ปีชาย ตกเป็นของวรวรัตน์สุวรรณชีพทำสกอร์รวม 2 วัน 47 โอเวอร์พาร์แชมป์รุ่น 15-18 ปีหญิงเป็นของลิลดา ลิขิตปัญญารัตน์ทำสกอร์รวม 2 วัน 17 โอเวอร์พาร์แชมป์รุ่น 12-14 ปีชายเป็นของภูวสิทธิ์ปิยมานิตสกอร์รวม 2 วัน 19 โอเวอร์พาร์แชมป์รุ่น 12-14 ปีหญิง ตกเป็นของฮันนาคังจากเกาหลีใต้สกอร์รวม 2 วัน 13 โอเวอร์พาร์ สำหรับรางวัลพิเศษประจำปีมีดังนี้ ตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยม Player of the Year ฝ่ายชายลุยส์มหาการ และฝ่ายหญิงอลิสาปิยมานิตนักกอล์ฟทำสกอร์เฉลี่ยดีที่สุดในรุ่น 15-18 ปีฝ่ายชาย หลุยส์มหาการ ฝ่ายหญิงกรวรรณเบญกูล รางวัลทำสกอร์ดีสุดในหลุมพาร์ 3เป็นของชัยพิพัฒน์พุทธเจริญลาภรางวัลทำสกอร์ดีสุดในหลุมพาร์ 4เป็นของชัยพิพัฒน์พุทธเจริญลาภรางวัลทำสกอร์ดีสุดในหลุมพาร์ 5เป็นของ ศาสินจันทอุไร รางวัลนักกอล์ฟแม่นยำในการเล่นเป็นของชัยพิพัฒน์พุทธเจริญลาภ รางวัลนักกอล์ฟสถิติได้แม่นยำที่สุดเป็นของสศิอรรัตนากร รางวัลตีไกลฝ่ายชาย ชัยพัฒน์ประมวลมาศและฝ่ายหญิง เขมนัสสอนรำ รางวัลทำเบอร์ดี้มากที่สุดฝ่ายชาย ชัยพัฒน์ประมวลมาศฝ่ายหญิง ชานิชากิจลักษณ์ สำหรับกิจกรรมต่อไปของทัวร์นำนักกอล์ฟที่มีคะแนนสะสมสูงสุด 30 อันดับจากรุ่น Varsity Division เข้าร่วมพัฒนาฝีมือกับโค้ชผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเพิ่มทักษะการเล่นกอล์ฟที่ดีขึ้นกับกิจกรรม SAT GPS Junior Golf Camp ที่สนาม Lakeview Resort and Golf Club จังหวัดเพชรบุรี ระหว่างวันที่ 16-18 มิถุนายนนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.gpsjuniortour.com หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม Line Official Account @gpsjuniortour